สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์ รายการที่จะพาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร และข่าวที่มี Impact ต่อราคาทองในรอบสัปดาห์กันครับ วันนี้ครับเราก็จะมาเปิดตัวให้นักลงทุนครับ หากมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับราคาทองว่า เอ๊ะทำไมค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยตัวราคาทองคำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ลงแรงพอสมควร ฉะนั้นครับหากนักลงทุนมีข้อสงสัยหรือคำถามเนี่ยก็สามารถ เข้ามาคอมเมนต์หรือสามารถถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเชิญอาจารย์ปุ้ยทักทายนักลงทุนนิดนึงครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวคงจะต้องมาดูแนวโน้มกันต่อไปนะครับนะหลังจากที่ขึ้นแล้ว มันไปทดสอบแนวต้านแล้วมันก็ยังไม่ผ่านนะครับ นะอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่ากังวลอยู่เหมือนกัน นะฮะก็เดี๋ยวเราคงจะต้องมา ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การเล่นกันอีกทีนึงนะครับนะก็อย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูปัจจัยพื้นฐานก่อนนะครับว่ามันจะมี ตัวเลขอะไรที่มันมากระทบต่อราคาทองคำแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่จะ มากระตุ้นราคาทองคำได้หรือไม่นะครับ เชิญคุณโน่เลยครับ
โอเคครับ เราไปเริ่มจากภาพรวมกันก่อนครับว่า ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยมีประกาศตัวเลขอะไรบ้างครับ เริ่มตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ครับ ก็ เวลา 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มบ้านเราเนี่ยก็มีประกาศตัวเลข ดัชนีภาคการผลิตหรือว่า PMI ครับ แต่ตัวเลขเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ที่ระดับ 95 ขอโทษนะครับ 59.5 แล้วก็ การก่อสร้างหรือว่า construction spending เนี่ยค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดการณ์เช่นกันอยู่ที่ระดับ 0.1% และต่อมาครับในวันอังคารเนี่ย ก็มีประกาศตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานครับที่ออกมาดีกว่าคาดการณ์ที่ระดับ 1.5% ครับคาดการณ์อยู่ที่ระดับ 1.0% และต่อมาครับก็คือเป็นช่วงวันพุธที่ทำให้ราคาทองเนี่ย มีการปรับตัวขึ้นไปจากบริเวณ 1,810 เหรียญถึงขึ้นไปทำจุดสูงสุดบริเวณ 1,830 เหรียญก็คือแนวต้านนั่นเองครับเกิดจากที่ ยอดตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนหรือว่า ADP เนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ครับโดยคาดการณ์อยู่ที่ระดับ 695,000 ตำแหน่งและครั้งก่อนเนี่ยอยู่ที่ระดับ 680,000 ตำแหน่ง ตัวเลขที่ออกมาครับเป็นตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ของ ADP เนี่ยในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอยู่เพียงแค่ 330,000 ตำแหน่งเท่านั้นฉะนั้นตัวเลขเมื่อออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ครับก็จึงเป็นปัจจัยที่ผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,830 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ และต่อมาครับก็ช่วงเวลานั้นน่ะ มันจึงมีการแกว่งตัวครับแล้วก็ช่วงเวลา 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มบ้านเราเนี่ยก็มีประกาศดัชนีภาคการบริการ PMI โดยตัวเลขเนี่ยออกมาดีกว่าคาดการณ์ครับทำให้หลังจากที่ขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,830 เหรียญแล้วไม่ผ่านเนี่ย จึงมีการย่อตัวลงมาเกิดจากดัชนีภาคการบริการของ PMI เนี่ยออกมาดีกว่าคาดการณ์ที่ระดับ 64.1 นั่นเองครับ ฉะนั้นครับเมื่อลงมาทดสอบแล้วมุมมองเนี่ยก็ยังไม่ดูดีขึ้นครับแล้วก็ ตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ตัวของทองคำเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาด้วยเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราจะพาไปดูครับ ก่อนอื่นเราไปดูตัวของข่าวสำคัญกันก่อนครับว่าสัปดาห์นี้มีข่าวสำคัญอย่างไรรองประธานเฟดครับออกมาชี้แจงแล้วว่าเขาจะคาดการณ์ว่าจะมีการทำ tapering ในปลายปีนี้ครับโดย รองประธานเฟดคนนี้ชื่อนายริชาร์ดแคลิดานะครับออกมาบอกว่าเขาเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยจะมีการฟื้นตัวกลับมาเป็นปกติในช่วงประมาณปลายปี 2565 ครับแล้วก็จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี 2566 แต่ยิ่งไปกว่านั้นครับ การส่งสัญญาณเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเนี่ยบ่งบอกแล้วว่า ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจหรือว่าเงินเฟ้อที่เฟดมีการอัดผ่าน QE หรือว่าการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยส่งผลให้เงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างมากครับฉะนั้น หากเศรษฐกิจกลับมาเป็นภาวะปกติแล้วเขาจะมีการส่งสัญญาณว่า ในปลายปีนี้ 2564 เนี่ย เฟดเนี่ยควรที่จะมีการทำ tapering หรือว่าการดึงสภาพคล่องนั่นเองครับโดยปัจจุบันเนี่ย เม็ดเงิน QE เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 120,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือนโดยแบ่งเป็นการซื้อพันธบัตรรัฐบาลมูลค่า 80,000 ล้านครับอีก 40,000 ล้านเนี่ยเข้าไปหนุนสภาพคล่องในตลาดอสังหาริมทรัพย์นั่นเองฉะนั้นครับตรงนี้หากมีการลดสภาพคล่องเรียบร้อยแล้วการดึงสภาพคล่องเนี่ย จะทำให้ตัวดอลลาร์นั้นมีการแข็งค่าครับฉะนั้นปัจจัยดังกล่าวในระยะถัดไปปลายปีหรือต้นปีหน้าเนี่ยตลาดไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ดูสดใสเท่าที่ควรนะครับ ฉะนั้นครับเราย้อนมาดูครับว่า ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ทองคำเนี่ย มีแนวโน้มอย่างไรเรามาเริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนครับวงกลมแรกหลังจากที่เฟดเนี่ย ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เฟดเนี่ยมีการออกมาบอกแล้วครับว่าจะยืนยันมีการหนุนสภาพคล่องใช่ไหมครับก็ราคาทองคำก็มีการปรับตัวขึ้นไป บริเวณ 1,830 เหรียญเนื่องจากไม่ผ่านเนี่ยจึงมีการย่อตัวลงมาและล่าสุดครับตั้งแต่ช่วงวันจันทร์เนี่ย ตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ก็คือต้นเดือนสิงหาทองคำเนี่ยก็มีการแกว่งตัวครับในกรอบบริเวณ 1,805 เหรียญถึงบริเวณ 1,820 เหรียญ เคลื่อนตัวอยู่บนเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะครับฉะนั้น เพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการรอข่าวและข่าวในค่ำคืนที่ผ่านมาก็ออกมาแล้วครับว่า ตัวของ ตัวเลขการจ้างงานของภาคเอกชนเนี่ยหรือว่า ADP เนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ที่ระดับ 330,000 ตำแหน่งจึงส่งผลให้ ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกครั้งครับก็คือที่ผม นำวงกลมที่2มาให้นักลงทุนดูฉะนั้นตรงนี้ครับ เมื่อขึ้นไปทดสอบเรียบร้อยแล้วไม่ผ่านเนี่ยจึงมีการย่อตัวลงมา และที่สำคัญครับจากปัจจัยค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ตัวของ bond yield เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องจากระดับ 1.02% ไปเป็น 1.24% เช้านี้จึงส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยมีการย่อตัวลงอีกครั้งครับแล้วก็หลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 1,808 เหรียญครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยทองคำทำจุดต่ำสุดบริเวณ 1,797 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับ ฉะนั้นเกิดจากอะไรครับเราเริ่มไปดูทางฝั่งของตัว Dollar Index กันบ้างครับ Dollar Index จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า ตั้งแต่ช่วง ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย หรือต้นสิงหาเนี่ย การ rebound ของตัว Dollar Index เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนครับถึงแม้มีบางช่วงครับที่ผมตี trend line เรียบร้อยแล้วเนี่ยมีบางช่วงที่มันหลุดเนื่องจากว่า ตัวเลข ADP นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยแท่งถัดไปเนี่ยก็ตัว Dollar Index ก็เลยมีการ rebound ขึ้นมาฉะนั้นการทรงตัวของ Dollar Index เนี่ยยังบ่งบอกว่า แนวโน้มในระยะถัดไปเนี่ย Dollar Index ยังมีการแข็งค่าฉะนั้นต้องฝากนักลงทุนนะครับพิจารณาตัวของ ทองคำให้ดีครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย การ rebound ของ Dollar Index เนี่ยเป็นปัจจัยที่จะกดดันให้ตัว ทองคำนั้นมีการอ่อนค่าด้วย ปัจจุบันแล้วก็ตัว Dollar Index เนี่ยมีการทรงตัวอยู่ที่ระดับ 92.35 นั่นเองบ่งบอกถึงแนวโน้มนะครับว่าดอลลาร์จะมีการแข็งค่าต่อไป ต่อไปครับไปดูทางฝั่งของ ผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐกันบ้างหรือว่า bond yield ครับล่าสุดเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าช่วงประมาณ เมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มบ้านเราเนี่ยก็ bond yield ก็เลยมีการเด้งตัวครับจากบริเวณ 1.17% ไปเป็น 1.24% เช้านี้ครับ บ่งบอกแล้วครับว่ามีการเทขายสินทรัพย์ที่ปลอดภัยขึ้นเนื่องจากว่าบอนด์เนี่ยผลตอบแทนมันคือ bond yield yield คือผลตอบแทนของบอนด์ถูกไหมครับเมื่อมีการเทขายบอนด์นั่นหมายความว่า ผลตอบแทนของบอนด์นั้นจะมีการปรับขึ้นเช่นเดียวกันครับว่า ตัวบอนด์กับทองคำเนี่ยเป็น safe haven หรือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเมื่อมีการเทขายบอนด์แล้วทองคำก็เช่นเดียวกันก็ถูกเทขายครับจึงทำให้ราคาทองคำค่ำคืนที่ผ่านมา มีการย่อตัวบางช่วงหลุดบริเวณ 1,800 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ด้วยครับ และต่อมาครับก็มาทางฝั่งของค่าเงินบาทกันบ้างครับ เมื่อ นักลงทุนมาดูเทรนด์ที่ผมตีนะครับก็คือเส้นสีส้มจะเห็นได้ว่ามีบางช่วงครับในประมาณกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยบางช่วงตัวค่าเงินบาทเนี่ยมันมีการ sideway ในกรอบ บริเวณ 1,000 ขอโทษครับบริเวณ 32.8 ถึงบริเวณ 32.9 แต่หลังจากนั้นครับ ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องที่ประมาณล่าสุดก็เช้านี้ก็ 21,000 ใช่ไหมครับจึงทำให้ ตัวค่าเงินบาทนั้นมีการอ่อนค่าสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับว่าปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศหรือว่าสถาบันเนี่ย แห่ขนเงินไปลงทุนในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นปัจจัยนี้ก็เป็นปัจจัยที่หนุนให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าด้วย ฉะนั้นเมื่อเรามาพูดถึงราคาทองคำ 96.5 กันแล้วเนี่ย หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยครับตัว Gold Spot หรือว่าราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยย่อตัวประมาณ 8 จุดใช่ไหมครับ ลบประมาณ 0.5 0.45% แต่กลับกันครับหากเปลี่ยนมาเป็นทองคำ 96.5 ราคาทองคำเนี่ยเช้านี้ย่อตัวลงเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้น ปัจจุบันเนี่ยยังมีการแกว่งตัวอยู่บริเวณ 28,415 บาทนั่นเอง ฉะนั้นฝากนักลงทุนติดตามแนวโน้มทองคำ 96.5 นะครับ มุมมองต่อไปเนี่ยหากมีการ rebound ทั้ง ทองคำในตลาดโลกแล้วก็ค่าเงินบาทเนี่ยจะส่งผลให้ทองคำ 96.5 บ้านเราเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงอย่างแน่นอนครับ ต่อไปไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยว่ามีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับนะวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปนะฮะว่าทองคำในรอบสัปดาห์นี้ มันมีมุมมองอย่างไรนะครับ นะหลังจากที่ ทองคำเนี่ย มันมีความพยายามที่จะ ดีดตัวขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะ ให้ทะลุแนวต้าน สำคัญนะครับโดยเฉพาะแนวต้าน 1,830 เหรียญ นะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณ 38.2 ของตำแหน่งฟิโบนัชชีนะฮะ นะก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้สักครั้งหนึ่ง นะก็ มีมุมมองว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ย ก็น่าจะแข็งแรงอยู่นะครับแล้วมันก็ทดสอบหลายรอบแล้วก็ไม่ผ่านนะครับพอไม่ผ่านเสร็จปุ๊บมันก็ต้อง ย่อตัวลงมาเพื่อสะสมกำลังใหม่นะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า มันจะย่อลงลึกเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะ ตั้งรับการเล่นอย่างไรนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูกราฟเทคนิคกันนะครับในส่วนของ ราคาทองคำนะครับ ในทางกราฟเทคนิคนะครับนะราคาทองคำเนี่ยนะ หลังจากที่ระดับราคาเนี่ยมัน ขึ้นไปทดสอบนะครับแถวๆบริเวณระดับ 1,830 เหรียญนะครับ ก็หลายรอบแล้วนะฮะมันก็ยังไม่ผ่านนะครับ ก็เลยลองมาจับดูในตำแหน่งที่เป็น ฟิโบนัชชีนะครับ เราก็เห็นว่า ราคาก็ยังไม่ผ่านระดับ 50 นะฮะของตำแหน่งฟิโบนัชชีนะครับหลายรอบแล้วนะ ก็ทำให้มุมมองของทองคำนั้นนะครับมัน น่าจะเกิดการย่อตัวในลักษณะที่เป็นลักษณะเหมือนย่อเพื่อลงไปพักตัวหรือไปสร้างฐานใหม่นะครับนะในเบื้องต้นนะครับนะในถ้า ในเรื่องของการนับคลื่น Elliott เนี่ยนะครับนะ ถ้าปัจจุบันนี้นะครับนะถ้าเรานับเป็น1 2 3 4นะฮะ นะเป็นขาลงนะครับนะถ้าเรานับเป็นขาลงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการนับขาลงเนี่ยมันยังคลุมเครืออยู่นะฮะ จะจบหรือยังนะครับนะซึ่งตรงนี้ยังเป็นข้อสงสัยอยู่นะครับสำหรับขาลงในรอบนี้นะเรา เดี๋ยวผมจะลองสร้างกราฟดูนะครับลองหา ตำแหน่ง ในลักษณะของการหาคลื่น Elliott Wave นะครับ นะ เดี๋ยวผมขอสร้างกราฟแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นะ เราก็พอจะจับจุดได้นะครับนะพอจะจับจุดได้เล็กน้อยนะครับ นะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นะดูเหมือน จะจบรอบแล้วนะครับดูเหมือนอาจจะจบรอบแล้วนะครับ นะในรอบขาลงแต่ นะฮะมันเป็นลักษณะของการจบในคลื่นย่อยซะมากกว่าหรือเป็นลักษณะที่เป็น sub wave มากกว่านะครับนะดังนั้นเนี่ย ในมุมมองช่วงนี้นะครับนะ ถ้าเรา ดูจากคลื่นใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะ มันยังมีความคลุมเครืออยู่ นะครับซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะฮะ อาจจะเป็นในลักษณะของลูกคลื่นที่4ก็ได้นะครับนะ อาจจะเป็นในลักษณะของลูกคลื่นที่4ก็ได้นะครับตรงนี้ไม่ใช่เวฟ5นะฮะเวฟ5อาจจะลงต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับนะดังนั้นเนี่ย ในช่วงนี้นะครับ ด้วยความที่มันมีความคลุมเครืออยู่นะฮะมีความคลุมเครืออยู่ นะฮะดังนั้น เราจะสังเกตเห็นว่า กองทุนก็ยังทยอยขายอยู่นะครับนั่นหมายความว่ากองทุนก็ยังไม่ได้มองขึ้น สักเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมานั้นมันเล่นในลักษณะของ การเก็งกำไรจากตัวเลขเศรษฐกิจหรือตัวเลข พันธบัตรนะฮะตัวเลขอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะมันก็ สลับขึ้นลงนะครับซึ่ง ถ้าเรามองในลักษณะแบบนี้นะฮะ มันมีโอกาสลงนะฮะถ้ามองเป็นลักษณะการนับขึ้นขาลงเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นขาลงอยู่แต่ การนับขึ้นขาลงถ้าจะให้มันฟาว นะฮะ ราคามันควรที่จะทะลุระดับ 1,835 เหรียญขึ้นไปได้คือพูดง่ายๆว่ามันจะต้อง break out ตรงนี้ขึ้นไป นะครับนะต้องทะลุตรงนี้ขึ้นไปให้ได้นะครับนะถ้าทะลุขึ้นไปได้เนี่ยมันจะไปได้ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับแต่ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทะลุ ตรง กรอบที่มันวิ่งไซด์เวย์ตรงนี้ได้นะครับ นะถ้าเกิดการ ทะลุกรอบขึ้นไปนะครับนะ ความสูงของกรอบเนี่ยก็น่าจะไปได้ค่อนข้างไกลนะฮะอย่างน้อยเนี่ย ระดับราคาควรที่จะขึ้นมาที่ระดับ 1,860 เหรียญกว่าๆหรือระดับ 1,890 เหรียญได้เลยนะครับแต่ที่ผ่านมามันไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ดังนั้น เราจึงมองว่า มันอาจจะยังเป็นลูกขึ้นขาลงอยู่นะครับนะและที่ผ่านมานะฮะราคาก็ ยังไม่ได้หลุดกรอบ โซนที่เป็นกรอบไซด์เวย์ถ้าหลุดกรอบล่างนะฮะถ้าหลุดกรอบล่างเนี่ยก็น่าจะอยู่แถวๆที่ระดับ 1,750 เหรียญลงมานะครับดังนั้นใครจะตั้งรับเนี่ย ให้ไปรอตั้งรับแถวๆ 1,760 1,750 เหรียญก็ได้นะครับใครที่จะรอซื้อถัวเฉลี่ย นะก็ ทำให้มุมมองของทองคำนั้นนะฮะ ที่บอกว่ามันยังมีความคลุมเครือแล้วก็เคลื่อนไหวในลักษณะของรอปัจจัยข่าวนะครับถ้าปัจจัยข่าวในวันนี้นะฮะมันจะมีในเรื่องของ ตัวเลข ภาคแรงงานนะครับตัวเลขในภาคแรงงานนั้นนะครับ ตัวเลขที่ประกาศในวันนี้ก็น่าจะมีลักษณะของตัวเลขนอนฟาร์มแล้วก็ตัวเลข อัตราการ ว่างงานนะครับนะถ้าไปดูจาก ตัวเลขที่จะประกาศในค่ำคืนนี้มันค่อนข้างจะเป็นลบต่อราคาทองคำดังนั้น หากราคาทองคำเลือกลง นะฮะคือพูดง่ายว่า ปัจจัยตัวเลขวันนี้ จากตัวเลขคาดการณ์เนี่ยมันจะเป็นลบต่อราคาทองคำนะฮะและถ้าประกาศออกมา มันเป็นไปตามที่เขาคาดการณ์ไว้นะครับราคาทองคำก็จะเลือกทิศทางฝั่งขาลงก็คืออาจจะลงมาแถวๆ 1,700 เอาผมเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน 1,770 1,760 1,750 นะครับตรงนี้จะเป็นกรอบที่จะ เข้าซื้อนะครับสำหรับคืนนี้นะครับนะแต่สำหรับในช่วงเช้าเนี่ยเราเล่นกรอบใกล้ๆ 1,788 ไปจนถึง 1,780 เหรียญก่อนนะครับอันนี้สำหรับช่วงเช้าถ้าย่อลงมาก็เสี่ยงเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นๆไปนะครับ นะก็ อันนี้คือมุมมองนะครับ ถ้าในกรณีนับขาขึ้นนะถ้านับขาขึ้นนะครับ นะตรงนี้ อย่างละถ้าจะนับขาขึ้นจริงๆมันก็ต้องจะย่อลงมาเหมือนเดิมมาเลยฮะคือย่อลงมาเพื่อที่จะ สร้างฐานราคานะครับนะซึ่งตัวนี้ผมก็ ทำเผื่อไว้แล้วนะฮะ ถ้าสมมุติย่อลงมาสร้างฐานเพื่อที่จะ ดีตัวเป็นขาขึ้น นะฮะมันก็ต้องย่อลงมาเหมือนเดิมเหมือนกันนะฮะคือถ้านับขาขึ้น มันก็ต้องย่อลงมาพักก่อนนะครับแต่ถ้านับขาลงอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับนะก็ต้องไปตั้งรับแถวๆ 1,750 1,760นะฮะซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยนะดูแล้วทั้งสองกรณีนะครับมันจะต้องย่อตัวลงก่อนนะครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ราคาทองคำนั้นจะ ย่อลงมาเพื่อที่จะ หนึ่งอาจจะเป็นย่อเพื่อพักข่าวสองอาจจะย่อเพื่อปรับฐานให้จบรอบนะฮะให้จบรอบทางปัจจัยทางเทคนิคนะฮะดังนั้นก็ฝากนักลงทุนนะครับคงต้องใช้วิจารณญาณในการวางแผนการลงทุนด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นตามมุมมองของนักวิเคราะห์เนี่ยก็จะวิเคราะห์มุมจะมีมุมมองในลักษณะที่เป็นอย่างนี้นะครับนะก็ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการวางแผนเพื่อตั้งรับนะครับเพื่อตั้งรับเพื่อวาง หาจังหวะในการเข้าซื้อแล้วก็ขายนะครับนะดังนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมจะไม่พยายามที่จะฟันธงในรอบนี้เพราะว่าเนื่องจากว่า มันมี2มุมมองใหญ่ๆที่ทั้งเราแล้วก็ กองทุนนั้นนะครับ เขาก็ มองเหมือนเรานะครับก็จะมีมุมมองของเราดังนั้นจะเห็นว่ากองทุนที่ผ่านมาก็ยัง ไม่มีการเข้าซื้อนะครับอาจจะมีเข้าซื้อเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ไม่ได้ส่งผลต่อราคาทองคำตลาดโลกมากนักนะที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ากองทุน SPDR เนี่ยก็มีการทยอยขายออกมานั่นหมายความว่า กองทุน SPDR เขาก็ มีมุมมองที่คล้ายๆเรานะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอปัจจัยในค่ำคืนวันศุกร์นี้นะครับซึ่งจะมีตัวเลขสำคัญนะฮะอาจจะ ชี้ชัดหรือ เปลี่ยนมุมมองของทองคำได้เลยนะครับหากการประกาศตัวเลขนั้นออกมาแล้วก็มีผลกระทบต่อราคาทองคำที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับดังนั้นก็ ฝากนักลงทุนนะครับติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในค่ำคืนนี้นะครับ ถ้าเป็นไปตามคาดการณ์นะฮะราคาทองคำก็อาจจะมีการปรับตัวลงแต่ถ้าผิดคาดการณ์หรือตัวเลขออกมาสวนกับ ที่ตลาดคาดการณ์ไว้นะฮะราคาทองคำก็อาจจะมีการดีดตัวขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้มุมมองของทองคำนั้นเปลี่ยนไปนะครับนะ ฝากนิดนึงนะครับช่วงนี้นะฮะ ค่าเงินบาทนะครับในเรื่องของค่าเงินบาทเนี่ย ค่อนข้างจะอ่อนค่านะครับเดี๋ยวผมขอดูค่าเงินบาทนิดนึงนะครับแต่ขอแชร์ค่าเงินบาทแป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูกราฟเงินบาทนะครับ อันนี้คือ มุมมองของค่าเงินบาทนะครับนะ เงินบาทนั้นนะครับ อ่อนค่าลงนะครับ นะอาจจะเป็นปัจจัยภายในประเทศก็ได้นะครับนะโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยก็ยังค่อนข้าง ถือว่าได้ว่ารุนแรงด้วยนะครับนะถือว่ารุนแรงอยู่นะฮะแล้วก็ตัวเลขเนี่ยทำสถิติสูงสุดต่อเนื่องนะครับคือทำนิวไฮต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้ ค่าเงินบาทนั้นนะครับ เกิดการอ่อนค่าลงนะฮะในขณะที่นักลงทุนเนี่ยก็ อาจจะมีมุมมองว่า นะครับโอเค ในขณะที่ มุมมองของนักลงทุนเนี่ยอาจจะ มองว่าความเชื่อมั่นนะฮะต่อ เศรษฐกิจไทยเนี่ยที่มีมุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นลบเนี่ยอาจจะส่งผลต่อค่าเงินบาทด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเราวิเคราะห์และพิจารณาจากปัจจัยทางเทคนิคนะเราจะเห็นว่าเงินบาทเนี่ย จะ มีโอกาสที่จะอ่อนค่าขึ้นได้อีกนะครับคือพูดง่ายว่าตอนนี้ถ้านับขึ้นขาขึ้นเนี่ยก็กำลังจะทำลูกคลื่นที่3นะครับซึ่งจะเป็น sub wave ของชุดใหญ่นะครับนะของชุด ABC นะครับดังนั้นโอกาสที่ราคาทองคำนั้นจะดีดตัวขึ้นต่อไปนั้นจึงมีความเป็นไปได้นะฮะดังนั้นใครที่เก็งกำไรค่าเงินบาทว่าเก็งกำไรทองคำแท่งนะครับก็ น่าจะได้เปรียบนะครับนะฮะในขณะที่ทองคำสปอตเมืองนอกเนี่ยมันปรับตัวลดลงแต่ว่าในขณะที่เงินบาทนั้นยังคงอ่อนค่าอยู่เรื่อยๆนะฮะดังนั้น การที่จะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นของทองคำแท่งก็น่าจะ ทำได้ดีนะครับก็น่าจะทำได้ดีกว่านะครับก็ฝากลงทุนนะครับในเรื่องของค่าเงินบาทนะฮะ เดี๋ยวฝากคุณจรันทรนะครับนะ พูดคุย สรุปนะฮะว่า ตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้แล้วก็ต้นสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ
โอเคครับ ขอบคุณอาจารย์ปุ้ยมากนะครับ ก็เราจะไปดูครับว่าค่ำคืนนี้ช่วงเวลา 19:30 น.หรือว่า 1 ทุ่มครึ่งบ้านเราเนี่ย มีประกาศตัวเลขสำคัญสำคัญ 3 ตัวด้วยกันครับ เรามาเริ่มจากตัว Non Farm Payroll ครับ หรือว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตร คาดการณ์อยู่ที่ระดับ 870,000 ตำแหน่งครับ แล้วก็ครั้งก่อนที่อยู่ระดับ 850,000 ตำแหน่ง ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าตัวเลขจะเป็นอย่างไร แล้วต่อมาครับ ประกาศสำคัญเช่นกันครับว่าคือตัวเลขของอัตราการว่างงานครับ อยู่ที่ระดับคาดการณ์อยู่ที่ระดับ 5.7% แล้วก็ครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ 5.9% ฉะนั้นต้องมาดูครับมีแนวโน้มเป็นไปได้นะครับ ที่ตัวเลขค่อนข้างที่จะออกมากักครับ เนื่องจากว่าอะไร หากเราย้อนไปตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยการจ้างงานภาคเอกชนหรือว่าของ ADP เนี่ยตัวเลขออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ค่อนข้างมาก และฉะนั้นการคาดการณ์ไม่ว่าจะเป็นตัวอัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือว่า ตัวอัตราการว่างงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามีการไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าสำคัญที่ผมจะโฟกัสก็คือตัวของอัตราการว่างงานครับเนื่องจากว่าการตั้งเนี่ย ลดต่ำกว่าครั้งที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 0.02% ฉะนั้นต้องมาดูครับว่าอัตราการว่างงานหากออกมาต่ำกว่า 5.7 เนี่ยจะเป็นปัจจัยที่จะกดดันราคาทองคำอย่างที่อาจารย์ปุ้ยบอกเลยครับแล้วก็หากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่า Non Farm Payroll เนี่ยออกมาดีกว่าคาดการณ์และครั้งก่อนก็คือต่ำกว่า 870,000 ตำแหน่งแล้วก็ต่ำกว่าครั้งก่อนที่ 850,000 ตำแหน่งเนี่ยจะเป็นปัจจัยกดดันราคาทองแน่นอนครับฉะนั้นฝากนักลงทุนติดตามกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขายสามารถติดต่อด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ